กราบสวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง SeMikaEn ครับวันนี้เรามาอยู่กันใน Blue Archive เนื้อเรื่องสายใยครับวันนี้ก็จะมาเล่นเนื้อเรื่องสายใยตัวอวยของผมเองอีกหนึ่งตัว กับช่องที่อวยเซริกะและเซนะเป็นกิจวัตรแต่ตอนนี้ทนรอยยิ้มซาโอริไม่ไหวแล้ว <laughs> ครับผมก็วันนี้ก็คงจะไม่เล่นใครหรอกครับก็มาเล่นคนที่ผมงงมากที่สุดในชีวิต ทุกคนก็รู้ครับผมวันนี้จะมาเล่นเรื่องสายใยใคร เอามา คือสายไอ้ซาโอริเดทนั่นเองโคยุ่งเปล่า ว่ากันดีเลยว่ามาอย่าปาดี งั้นสินะ หนูอยากได้นะครับแนะนำจากครูขอโทษนะ หนูแวะไปชาเล่สักแป๊บสักประเดี๋ยวเดียวได้ไหม ได้อยู่แล้วเข้าใจแล้ว หนูจะไปเดี๋ยวนี้เลยแหละ งานพาร์ทไทม์ใหม่ เนื้อเรื่องสายใยไม่ใช่วันงานพาร์ทไทม์ อย่างที่เธอไปเจอมานะ หลังจากนั้นไม่นานซาโอริก็มาถึงชาเล่พร้อมกระเป๋าใบใหญ่ กระเป๋าอะไรอย่าเป็นระเบิดขอร้อง <laughs> อย่ามาเล่นระเบิดแถวนี้ลูกอุตส่าห์ประงบประงมอย่างดี ขอบคุณที่สละเวลาให้นะครู ที่ผ่านมาที่หนูมาหาวันนี้เพราะไม่ดีกว่าเอานะ เอาให้ดูเลยดีกว่าน่าจะอธิบายดีดีกว่าคำพูดอะครู ออกไปจากนี้ได้สักแป๊บได้ปะ หนูต้องเตรียมอะไรหน่อยอะ โอเคถึงไม่รู้จะเตรียมอะไรถ้างั้นไว้เตรียมเสร็จแล้วจะเรียกนะ เออทำไมใส่ไม่ได้นะเนี่ย หรือว่าระหว่างนี้เราอ้วนขึ้นคาดไม่ถึงเลย เอ๊ะคุณซาโอริเสร็จหรือยังเดี๋ยวยังไม่เสร็จรออีกหน่อย ครูต่อมา เอาล่ะเรียบร้อยล่ะครูเข้ามาได้เลย ดูครับอะ โอ้ my gosh โอ้ wow โอเคมึงใจเย็นๆมึงใจเย็นๆมึงใจเย็นๆใจเย็นๆ ใครก็ได้หาบทให้กูเดี๋ยวนี้ดิ ไม่กูไม่ไหวแล้ว ว้าว เออครูทำไมจ้องจนตาจะถลนออกมาอย่างนั้นอ่ะ ดูแปลกเหรอ นี่มัน ซาโอริหรือเปล่าก็หนูนะสิ ชุดแบบนี้ไม่เหมาะกับหนูจริงๆหรอตัวตีเสียเวลาลืมเรื่องวันนี้ไปเถอะ มันเหมาะกับซาโอริมากเลยนะ งั้นเหรอขอบคุณนะ แต่ดีก็น่าจะดีกว่าที่หนูอธิบายก่อนอะจริงๆบังเอิญได้งานพาร์ทไทม์ที่ได้เงินเยอะมันงานนางแบบชุดเดทก็ต้องรูปลงนิตยสารด้วย โอ้ฟังดูเป็นงานที่จริงจังมากเลยนะสิมันก็จริงใจที่หนูคิดไว้เลยต้องเตรียมตัวเยอะเลยอะเรื่องชุดคุณกินบ้างแล้วพระดังนั้นส่งไว้รอใส่ก่อนแต่เรื่องนอกเหนือจากนั้นไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไงดี แต่ว่าใส่ชุดแบบนี้มันสวยจริงๆนะ มันบังเอิญหรอกมันบังเอิญหรอกนะก็แค่บางชุดบังเอิญที่ได้ชุดกับเข้ากับหนูอะเอาเหอะบอกแค่แต่หนูจะบอกว่าไม่ค่อยรู้งานของนางแบบเท่าไหร่ถ้าที่รู้ต้องโพสท่าอะไรแล้วถ้าต่อถ่ายรูปเพราะงั้นเลยอยากถามครูอย่างหนึ่ง โบโคตรใหญ่ นางแบบต้องโพสท่าแบบไหนหรอครูรู้หรือเปล่า โพสในแบบของตัวเองอย่างตอนนี้ก็ได้นะโพสในแบบของหนูอย่างตอนนี้มันเป็นยังไงหรอคะ โพสที่แข็งแกร่งสง่างาม แต่ให้ความรู้สึกเคอะเขินปกติหนูแพ้ภาพอย่างนี้เหรอ ก็คงความเป็นธรรมชาติของเรานั่นแหละ เสียงเปลี่ยนเลยนะกู <laughs> เสียงเปลี่ยนเลย <laughs> เสียงเปลี่ยนเลยอะ SeMikaEn แม่เล่นเรื่องสายใยตัวอวยตัวเองแม่ จะเหลือเหรอ <laughs> ความเป็นธรรมชาติในตู นั่นสินะคุณจะบอกว่าหนูความมั่นใจหรือไม่ประมาทใช่ไหม ถ้าเดินเป็นอย่างธรรมชาติแบบนี้เหรอ ช่วยกูด้วย โอ้วาย ส่วนท่าสุดท้ายขอระวีใกล้ๆอีกหน่อยเพราะวันนี้มั่นใจไหม ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว โอ้ย กูไม่ไหวแล้ว ช่วยผมด้วย ครูทำไมท่าแบบนั้นเหมือนวิญญาณจะไหลออกจากร่าง หนูทำตาแปลกมันเป็นธรรมชาตินะสิ ขอถ่ายรูปได้ไหมขอหนึ่งรูปขอไม่ได้ ไม่ใครดูจะเก็บไว้ดูอยู่คนเดียวแบบนี้ยิ่งไม่ได้เข้าไปใหญ่ ถ้าเป็นรูปที่เคยครูแล้วก็ขอพาดที่จะกว่านี้หน่อยได้ไหม โอ้ยเมื่อกี้ทำหน้าโคตรดีเลยมันดียังไง เอาเถอะสรุปว่ายังถ่ายรูปไม่ได้ต้องเรียนรู้เรื่องใหม่อีกเยอะ ไว้หนูคนจริงกับงานแบบสุดเดชแล้วค่อยโพสดีกว่าเอารูปให้ครูดูแล้วกันโอเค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 ตกลงให้แล้วนะสัญญานะเอ้ยจริงๆเลยครูคนเนี้ย โอ้ว้าวไม่ไหวโอ้ ดีละแต่ตีลุกไปแล้วกันเตรียมตัวมาสอนครูเลยครู ดูห้าวๆดูที่ในที่ไหนได้ตกกูได้เต็มประเด็น เตรียมตัวไว้เลยซาโอริบทเรียนจะยากเอาการเลยแหละบอกใคร โอ้ยกูไม่ไหวแล้ว หลังจากนั้นคุณครูกับซาโอริก็ตั้งใจฝึกโทษโพสนางแบบด้วยชุดเดทด้วยกัน โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ขอพักสักครู่ครับไม่ไหวแล้วไอ้ โอ้ย โอ้ยไม่ไหว โอเคกลับมาต่อกันดีกว่า ครูนี่หนูเองนะมีเกิดขึ้นมากมายเลยแต่มันก็ทำให้หนูได้เรียนรู้ภาพพจน์ที่เป็นธรรมชาติเพราะงั้นก็ขอบคุณนะไว้ตอบแทนคุณครูขอเป็นรูปสาลีก็พอ <laughs> อันนี้ไม่ได้สิ เฮ้เฮ้เฮ้พอสคเข้าสิง <laughs> ครูหนูพอมีเวลาไหมมีอยู่แล้วว่ามาอย่าปราณีคือว่าหนูต้องขอร้องแล้วเดี๋ยวมันไม่น่าอายแต่ไม่มีใครใคร ไปหนูขอร้องละ เป็นเรื่องอะไรงั้นเหรอ เรื่องที่เกี่ยวกับนางแบบครั้งก่อนอะคราวนี้เป็นการถ่ายวิดีโอตอนฉันเต้นในชุดเดทหนูเต้นไม่เป็นอะดิ ถ้าอยากให้เขามาสอนครูพอไหวเปล่าไหวอยู่แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะมาตามที่อยู่ส่งโลกไปนะ โอ้ โอ้ กูนี่วางแว่นเลย โอ้บทเรียนสำหรับสองคน โอ้2 ต่อ 2สินะ เฮียโดนไม่มีคัตเตอร์เข้าให้เมื่อกี้เป็นไร สถานที่ที่ซาอุดีบอกคือสถานที่ถ่ายทำที่หรูหรา โอ้ครูทางนี้ <coughs> โอ้โคตรเยี่ยมอยากจะพามาเดทวันนี้ไม่มีการถ่ายทำ แต่หนูก็ใช้ได้นะเพราะงั้นก็รบกวนหน่อย เช่น หนู เต้นรำหน่อยได้ไหมฝึกการเต้นรำคู่อ่ะแล้วหนูไม่รู้เลยไม่เคยลองเต้นเลย โอเคแปลว่ากูเป็นคู่แรกสินะ แต่ว่าอย่างนั้นก็ได้ครั้งแรกของหนูคือกับครูงั้นเหรอ โอ้ว้าวโอ้ว้าวคนมีปมขออยากช่วยที่ครูเต้นคู่แรกเป็นผู้ใหญ่ที่เชื่อใจได้แต่ครูนั้น ก็นำเต้นด้วยความอ่อนโยนนะคะได้แน่นอนอยู่แล้วว้าว ว้าวได้อยู่แล้วมีอะไรเหรอหรือว่าครูประมาทเหมือนกันนั่นสินะหมอตอบว่าหนูก็ประมาทชนิดหน่อยห้องนี้มันตั้งกว้างแต่ก็ต้องมาอยู่ใกล้ชิดกันจะสัมผัสถึงลมหายใจของกันและกัน เราซ้อมแล้ว มา รีบทำรีบทำ ดูจากครูหลีกเลี่ยงกับสถานการณ์แล้วครูเองก็ไม่ชินสถานการณ์แบบนี้ พอจากครูแล้วไม่รู้เลยมาขอร้องใคร ครูไม่ว่าอะไรตอนทำก็ถ้าเป็นครูเต้นให้หน่อยจะได้ไหมถ้าอื่นอาจเป็นเศษเลยนะเข้าใจว่าเป็นขอร้องที่มากไปหน่อยไม่เลยไม่เลยไม่ไม่เลย ไม่เลย ถ้างั้นก็ขอบคุณนะ ถ้ากัน เราพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเถอะว่าแต่การเต้นเราเริ่มยังไงนะเริ่มจากการทักทายเต้นรำก่อนหรือว่าอะไรเข้าใจละตูจะเรียนรู้ เอาไว้ โอ้ว้าวทักทายครูใหม่สิครูเต้นของหนู โอ้ โอ้ยเหี้ยเจ็บ โอ้ L2D ที่สวยที่สุดเท่าที่กูโอ้ เอาโคฮารุมาแปะก่อน งานอาร์ตดีแล้วดูคม ซารีดูคมใช่ อุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้โห กูเอา <laughs> เขาโคฮารุมาแปะก่อนได้ไหมแชท โอ้โห ตั้งแต่ตอนที่แล้วแล้วทำแบบนี้อยู่ไหม
こうすればいいのか。先生が言うのなら。
ไม่ชิน ถ้าครูว่าอย่างนั้นแล้วก็แต่ว่านี่มันค่อนข้างจะ
だが、これは少し。
ได้ดิบได้ดีเลยอะถ้าเป็นแบบนี้
普段は絶対取らないポーズだから。
หนูไม่มีท่าทางแบบนี้เลยค่ะ พอมือสองข้างไม่เป็นอิสระมันก็
両手が塞がっていると少し不安になる。
อึดอัดนิดหน่อยอะค่ะ นี่เธอจับชายกระโปรงวะจับชายกระโปรงน่าจะจับชาย
パートナーを信頼していなければ
ถ้าไม่เชื่อครูเต้นก็คงยากนะสินะ
難しいな。
น่าจะจับชายกระโปรงเราดูแล้วน่าจะเป็นผ้าริ้ว โอ้โหเทคไทยเจเนียมองปุ๊บรู้เลยอะแพทเทิร์นชุดซาโอลีอะ
もしかして
ยากอยู่นะ
それを示す挨拶
ถือว่าจะเป็นการทักทายเพื่อพิสูจน์สิ่งนั้นนะสิ่งนั้นที่ว่าคือ
だったのか。
อ่ะอุ๊อุ้ยไม่ใช่ ไอ้บ้ามึงก็จะทะลึ่งทุกเรื่องเลยไอ้ห่าล่าไอ้สมอง
ならば
ถ้างั้นถ้าอยู่ในท่านี้จนกว่าครูจะพอใจเลย
先生が満足するまでこうしていよう。
ทนไว้ ทนไว้ นิ่งไว้ ฉันเคยผ่านเกมนี้มาก่อน
それが
นี่คือหลักฐานความเชื่อใจของหนูน่ะ
私の信頼の証だ。
ไปแล้ว การท้าทายก็มีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าที่คิดนะเป็นสิ่งดีๆที่หนูได้เรียนรู้เลยรอยยิ้มแปลกๆนี่มันอะไรกันหรือว่าเข้าใจอะไรผิดไปเอาเถอะไปที่ step ต่อไปดีกว่าก็ไปคือการจับเงินเกินนั้นเหรอ เก็บทรงไม่อยู่ <laughs> กูเก็บทรงไม่อยู่แล้วไอ้กูขอใส่สังคมแป๊บได้ หนูเตรียมพร้อมมันแต่บ้านเลยเข้ามาเลยครูกูก็จะเริ่มแล้วนะ <laughs> อ๋อมันจะเกิดหนูอยากจะเปิดกับครู <laughs> เราแค่นี้แค่จับมือเท่านั้นเองทำไมถึงสั่นแบบนี้เนี่ยสั่นเป็นเจ้าเข้าเลย จะว่าไปเหมือนเคยเห็นตั้งเพื่อกันตอนไปทำงานบริการในงานปาร์ตี้เลยไม่คิดเลยว่าตัวเองจะได้ไปเต้นจริงๆไปด้วย เราขอบคุณคุณครูเลยนะที่สอนให้รู้ตั้งแต่ตอนสู้ลองต่อสู้ได้ลองอะไรทำอะไรหลายอย่างแบบนี้ เป็นอย่างนี้เองจู่ๆก็เมื่อกี้ก็สั่นน่าจะเป็นเพราะระยะห่างระหว่างโนคุมันลดลงเลยๆยังไงก็พวกของแต่ครูก็รบกวนเลยนะครู เดี๋ยวทำไมอยู่ๆเอามือมาวางบนเอว ยังไม่ทันได้เตรียมใจเลย งั้นเหรอมันเป็นส่วนหนึ่งของเต้นรำเองขอโทษเข้าใจผิด เมื่อไรคิดอะไรไม่รู้ตัวดีไอ้หนูวางบนไหล่ครูงั้นเหรอเอ้ยเข้าใจแล้วงั้นน่าทำอย่างที่ว่าละครู โอ้ไม่ หลังจากนั้นคุณครูก็ซ้อมเต้นรำกับซาโอริอย่างขมักเขม้น โอ้ว้าวโอ้ว้าวกูแถต่อได้ไหม มันกระหันหันไปหน่อยอะ แต่ทีไหนเขาเพิ่งแต่ต่อมาทางนั้นยกเลิกจากเต้นรำอะ เหมือนว่าแพ้ที่แปลงไปกระทันเลยฟังนั้นเขามีเหตุผลแล้วนะครูเสียเวลาที่หนูช่วยได้แท้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นเหรอ งานที่หนูประสบความสำเร็จในสังคมในรูปแบบอื่นมันเป็นประโยชน์ที่ใช้ชีวิตต่อไปของหนูงั้นก็ ไว้รบกวนหน่อยนะคุณครู กูแถต่อได้ไหมแชทกูถอแถต่อได้หรือไม่ โอ้มา พบคนทน damage ความน่ารักความเท่ของซาวลีไม่ได้ใครก็ได้ช่วยผมด้วยผมทนไม่ไหวแล้ว หลายคนถามพี่คันเหรอเปล่า กูไม่ได้คัน ไม่มีอาการคันใครว่าคัน ไม่มี ไม่มีเลย ไอ้ว่ากูคันไม่มี ไม่มีกูบอกแล้วว่าไม่มี ใครบอกกูคันกูไม่ได้คันโว้ยเสียใจด้วย เออ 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 ขอไปตายเอาดาบหน้าดีกว่า ทำไมมันน่ารักอะไรขนาดนี้ กูอยากได้นิตยสารของเธอครู ติดงานอะไรหรือเปล่า ไม่อยู่แล้ว นั่นสินะ ค่าจ้าง นางแบบพาทามาแล้วแต่อย่าตอบเคยที่ดื้อหนูเอาไว้อะ ได้ยินว่าตอบแทนด้วยการซื้ออาหารแพงรายร้านหรูให้ ชอบอะไรง่ายๆอ่ะขอโทษทีลูกงั้นเหรอแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่ใจมันไม่ใช่ราคาเข้าใจแล้ว งั้นเราไปเจอร้านที่ครูเคยไปบ่อยๆแล้วกันจะรอที่นั่น ตอบแทนบุญคุณ โอ้ยกูอยากเห็น อยากได้โมเมนต์นี้คุณครูออกมาที่ร้านอาหารเพื่อเจอซาโอริแต่ว่า โอ้บอกโอ้ เอ๊ะคุณซาโอริ เอ๊ะครูรออยู่เลยไปกระเถอะไปร้านไหนเลยแต่เดี๋ยว เฮ้ยออกมายืนรอในท่าชุดนี้ได้เหรอนี่เวลาการได้หมายสำคัญคนแต่งตัวแค่กีเกตฝั่งตรงข้ามก็เลย โอ้ใส่เดทขาวเลยเป็นลูกสาวคนละคนสูงหรือเปล่านั่นเนี่ย สูงสักขนาดมิเตอร์ทางนี้กันเหรอโอ้สวยไปขอถ่ายรูปดีไหมเนี่ย โอ้หุ่นเชฟปะกูจะว่าไปคนที่มาเอาแต่มองกระซิกกระซ่าอะไรไม่รู้หนูผิดแล้วเปล่า ว่าย้ายที่ดีกว่านะ เดี๋ยวสิครูไปย้ายที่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 ก่อน ทำไมมัน โอเคในที่สุดครูก็ซาลิมาที่อื่น ที่นี่ เดี๋ยวนะครูพยายามอธิบายสถานการณ์ให้ซาลีฟัง งานเหรอก็ใส่เสื้อผ้าออกมาเวอร์เกิน คืออยู่ตรงนี้ตกเป็นเป้าสายตาละ ไม่แต่ครูไม่สบายใจเลยโทษนะอยากจะเลี้ยงข้าวต่อแท้แท้วันนี้คงจะพลาดแล้วละมั้งรีบไปเปลี่ยนชุดใหม่รอตรงนี้แป๊บ แบบนี้ดีแล้วไงหมายความว่าไง ไม่หรอกครูว่านะ <coughs> แต่ว่า หนูแต่งตัววันนี้ในร้านอาหารที่ครูชอบว่าไงนะครูทำอาหารเองเหรอไงเป็นเงี้ย โอ้เหมือน สาวนี้ตัวนั้นสิ่งแท้แต่เขาพยายามสิ ทำไมถึงออกมาเป็นแบบนี้ได้ล่ะเนี่ยเข้าใจแล้ว เอาตามที่คุณคงต้องการแล้วกัน แต่อยากเห็นครูอยากเห็นอาหารที่ครูทำเหมือนกัน ดูเหมือนวันนี้ที่มันน่าจำจริงๆแบบนี้ต้องถ่ายคลิปกูไปแล้วถ่ายรูปเข้าใจแล้ว จริงเหรอครูช่วยทำงานพระทานแบบนี้ออกมาดีด้วยถ่ายรูปไม่ใช่เรื่องยากของหนูหรอก เพราะงั้นเลยมีอย่างให้รับไปสิ อะไรอะ แวบมันคือ ซองหน่อยมันคืออะไร <gasps> นี่แต่สายแฟชั่นที่มีรูปหนูไม่คิดแล้วว่าจะได้ขึ้นปกกับคนอื่นเขาด้วย ทางนี้ทางนั้นบอกให้ฉันเป็นนางเหล็กอีกรอบถ้ามีโอกาสด้วยได้ค่าจ้างแล้วได้ชุดที่ตอบแทนมาแล้วด้วยทั้งหมดเป็นเพราะครูช่วยหนูเอาไว้เลยอยากเอานิตยสารไปให้ครูเป็นคนแรก โอ้ เดี๋ยวครูจะเปิดดูตาเปิดดูต่อหน้าหนูเลยเหรอ โอ้แกโอ้แค่เห็นลูกโอ้ ดีใจ ดีใจมากเลย รู้แล้วนะเลิกดูรูปแล้วเปรียบเทียบหนูตอนนี้ได้ละ มันดูตัดต่อไม่สวยในตาจากตัวจริง ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่เลยเหรอ จริงแล้วเนี่ย อู้มันอู้ ขอเลย ก็ได้แต่ ห้ามเอาไปคนอื่นเด็ดขาดนะเข้าใจไหม อย่าโห โคตรดี ของดี ของดีเก็บไว้เถอะเฮีย <laughs> หลังจากถ่ายรูปกันรัวๆครูกับซาริก็ใช้เวลาทำอาหารและกินอาหารด้วยกัน ของโคตรดี แบบนี้นี่แหละเก็บไว้เถอะเฮียของมันดีมาก ครู วันนี้หนูก็สนุกเลยอาหารที่ครูเลี้ยงก็อร่อยมากเลย วันนี้จะไปตอบแทนบุญคุณแท้ๆได้เป็นหนี้บุญคุณอีกแล้วอ่ะไม่ไม่ไม่ครูต่างหากนี่แหละ ข้าน่าจะตอบแทนอย่างดีเลย หนูขอย้ำอีกรอบนะ รูปที่ถ่ายวันนี้ห้ามให้คนอื่นดูห้ามเด็ดขาด ประคบประหงมอย่างดีอย่างนี้ มีหรือ จะทำตามสัญญา <laughs> หยอก สัญญาจากใจแล้วกูจะดูแลอย่างดี ดูแลแบบประคบประหงมเลยแหละ ให้ผมในอนาคตเป็นคนแคปเอา แล้วไปเขินกันหน้ากล้องเอา โอ้ยไม่ไหวครับผมก็ประมาณนี้แหละสำหรับเนื้อเรื่องสายใยของซารีเดตโอ้ยไม่ไหวว่ะ ของดี